สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผมวันนี้หนุ่มเกษตร เห็น มันด่างนะครับมันด่างเฉพาะบางตัวบางต้นนะครับผมซึ่งกระถางหนึ่งมันจะมีอยู่ 2-3 ต้นด้วยกันนะครับผม แล้ว ส่วน2ต้นนั้นก็คือไม่ด่างเนาะหนุ่มเกษตรก็จะ คัดแยกออกนะครับผมแยกเฉพาะ ตัวที่ด่างนะครับทำไมต้องคัดแยกออกเพราะว่าถ้าเขาโตมานะครับผม ถ้าเขาโตมาพวกไข่พวกอะไรเราจะได้แยกถูกเนาะนะครับพอเวลาเราแยก นะเขาจะมีไข่ประมาณนี้นะครับต้นยังไม่ค่อยโตนะแต่ว่าเขามีไข่นะครับ ดังนั้นหนุ่มเกษตรก็จะแยกออกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไม่ต้องมาแย่งน้ำเลี้ยงกันยังไม่แย่งอาหารกันนะครับผมจะแยกออกเลย เอาเฉพาะแต่ตัวด่างนะครับแยกเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ส่วนไข่เรานะครับก็จะเอาไป แยกออกนะแยกออกไปขยายนะครับ ขยายต่อ นะครับผม เนี่ยเขาก็มีไข่แล้วนะครับผม ไข่อยู่หลายใบเหมือนกันหนุ่มเกษตรก็เก็บได้นะครับผมก็จะเอาไป อบนะครับอบเพาะชำต่อเนาะพวกไข่มันนะครับส่วนต้นแม่นะครับเราก็จะเปลี่ยนใส่กระถางเปลี่ยนดินนะครับเบอร์พิเศษเรา หนุ่มเกษตรก็จะเน้นโปร่งนะครับผมเน้นให้ดินโปร่ง ก็จะเอา หินภูเขาไฟ นะครับหินภูเขาไฟอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพิษมอส เพอร์ไลท์ มีแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็จะใช้อะโลกาเซียนะครับชอบดินโปร่งนะครับผมแต่ถ้ามีแต่พิษมอสกับเพอร์ไลท์อย่างเดียวส่วนมากเขาจะ เอาไว้ในตู้อบนะครับส่วนมากจะไว้ในอุณหภูมิที่สูงๆนะครับผมอุณหภูมิที่ร้อนๆนะครับอบเพื่อให้ เขาเติบโตไวนะครับเขาโตไวนะส่วนมากไม้อบนะครับจะโตไวแล้วก็ใบเต่งตึงใบสวย นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนุ่มเกษตรก็เลย กะว่าจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็จะเอาไว้ตามอากาศธรรมชาตินะครับผมดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนใส่ดินธรรมดา แล้วจะขอแยก พวกระบบรากแป๊บหนึ่ง แยกระบบพวกไอ้แยกไข่พูดผิดเนาะ ก็จะได้ไข่นะครับ ได้ไข่ไปจำนวน อีกสัก4 เดือนนะครับผมเราก็ ค่อยมาหาอีกนะครับ 4-5 เดือนเราค่อยมาหาอีก การรดน้ำนะครับพี่ๆเพื่อนก็ พยายามอย่ารดบ่อยเนาะนะครับถ้าแฉะชื้นมากเกินไปอาจจะทำให้พวกระบบรากนะครับผมอาจจะเปื่อยนะครับ เน่าได้ดังนั้นก็เลยต้องแยกออกเนาะ นะครับแยกออก ส่วนปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหนุ่มเกษตรก็ใช้สูตรเสมอนะครับออสโมโคส ส่วนแดดนะครับ แดดรำไร 6-70%นะครับ แดดอ่อนๆรำไรรำไรนะครับจะดีไม้ชนิดนี้สายโลคาเซียนะครับ ผมแดดอ่อนๆ นะครับ6 70 80%นะประมาณนี้นะครับผม แล้วงั้นหนุ่มเกษตรก็จะเปลี่ยนใส่ดินเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมส่วนไข่นั้น ก็จะทำการ ใส่ภาชนะไอตัวไหนก็ได้ นะครับ แล้วก็ดิน ที่เราจะชำที่เราจะใส่ไข่เราก็จะเป็นพีทมอสหรือขุยมะพร้าวนะครับผม แล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็ พรมน้ำให้ชุ่มนิดนึงก็พอนะครับ แต่อย่าให้แฉะมาก จากนั้นเราก็ต้องใส่ เข้าไป ก็ทำประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องอะไรมากมาย แล้ว เอาไป อบไว้นะครับผมอบไว้หรือหาภาชนะหรือหาฝาเรามาปิดนะมาปิดไว้ อีกสักอาทิตย์นะครับ อาทิตย์2อาทิตย์นะครับเขาก็จะหน่อขึ้นมานะครับ หน่อเขาก็จะขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือเราได้ สายพันธุ์นะครับ เราก็ได้ จำนวนนะครับ สร้างจำนวนนะครับ ผมประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ลดน้ำ ขอลดน้ำแป๊บหนึ่งแต่อย่าให้แฉะมากนะครับ แฉะมากเดี๋ยวพวกระบบหัวเขาจะเน่า เพราะว่าไม่มีอะไร คลายน้ำนะครับ ไม่มีใบ แค่นี้ก็เสร็จ ประมาณนี้นะครับผม ไม่ต้องฝังให้ลึกนะครับ ให้เห็น หัวนิดๆนะครับ บางๆนะครับอยู่ในหน้าดินเนี่ยประมาณนี้ ส่วนตัวแม่เขานะครับ เราก็จะเปลี่ยนใส่ดิน ใช้มือเดียวนะครับขออภัยด้วย โอเค โอเคน้องแฟรงค์ต้องมาช่วยนะครับผม จบนะครับเนี่ยการเปลี่ยนดินอะโลกาเซีย นะครับ ถ้าพี่เพื่อนนะครับ อยากจะให้เขาสวย แต่ที่ไทยนะครับ เราก็สามารถหาวัสดุปลูกได้ง่ายเนาะอย่างเช่น ใบใหม่ก็ด่างเห็นไหม หลอดใหม่นะครับผมหลอดใหม่จะออกชมพู เห็นชมพูด้วยนะครับผม พี่ๆเพื่อนนะครับ อยู่ไทยก็สามารถนะครับ หาวัสดุปลูกที่ได้ง่ายเนาะหนึ่งเกษตรก็หายากนะครับ ผมในเกาหลีไม่มีนะครับ อยาก พวกมะพร้าวสับนะครับ ตอนนี้ก็ขาดแคลนนะครับ ที่สวนเราไม่มีเลย เราก็จะใช้แต่พวก เพอร์ไลท์ peat moss นะครับผม ประมาณนี้ไม่มีอะไร แล้วก็หินภูเขาไฟก็แค่นั้นแหละครับผมถ้าปลูกไม้ดีๆพิเศษพิเศษหน่อยหนุ่มเกษตรก็จะเอานำ หินภูเขาไฟมาปลูกนะครับแค่นี้ หลังจากนั้นหนุ่มเกษตรจะเอาไปอบนะครับอบไว้ให้เขาได้ฟื้นตัวก่อนนะครับถึงจะเอา มาไว้กับอากาศธรรมชาตินะครับให้เขาได้ปรับตัวค่อยๆปรับตัวเนาะ อย่างโลคาเซียก็จะประมาณนี้ เสร็จ นะครับผมประมาณนี้ ให้ดูนะครับไม้สวยๆประมาณนี้ครับผม การรดน้ำก็ให้น้ำนะครับ ไหลออกจากก้นกระถางเลยนะครับ สวยมาก ได้ไปแล้ว วันนี้ก็ทีมงานเรา เอาโฟมออกจาก รังในบอนสีนะครับผมที่ติดมาจากไปรษณีย์เนาะ มีการตลาดแล้วก็น้องแหม่มน้องเมย์น้องแฟรงค์นะครับผม กับทีมงานเรา แล้วก็อันไหนนะครับหัวไหนที่มันเป็นรานะครับเราก็จะไปแช่น้ำยานะครับพวกฆ่าเชื้อฆ่าราเนาะนะครับซึ่งกำลังทำกันอยู่เนี่ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับอัปเดตให้ดูนะครับ เปลี่ยนกระถางแยกนะครับแยก กอแยกต้นเนาะนะครับอะโลกาเซียแก้วสารพัดนึกของเรานะครับที่เราได้เจอไม้ด่างไม้สวยเนาะเราแยกไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ